เทศบาลเมืองหัวหินได้ให้การต้อนรับคณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงท่องเที่ยวกัมพูชาค่ะ เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่เทศบาลเมืองหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาคเอกชน ให้การต้อนรับ ดอกเตอร์ซกกัตยา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงท่องเที่ยวกัมพูชา ในโอกาสที่พาคณะเดินทางมาเยือนเมืองหัวหิน โดยมีขบวนกลองยาวตีเพลงไทยรับและการแสดงลำประจวบมิตรสัมพันธ์กัมพูชา จากนั้นนายกกล่าวต้อนรับ และนายกฎโรจนเสถียรประธานโครงการหัวหินรีชาร์จ กล่าวถึงภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการเร่งระดมการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน เพื่อรับแผนการเปิดเมืองทางการ ดอกเตอร์ศิวัฒน์บุญเกิดรองปลัดกล่าวถึงการพัฒนาเมืองด้านทางเทคโนโลยี ขานรับกับผู้ที่มาเยือนทั้งไทยและต่างชาติ ด้วยระบบข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อระบบออนไลน์ และผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์กล่าวถึงเส้นทางคมนาคมสายการบินรถยนต์เรือเฟอร์รารี่ข้ามฟากหัวหินพัทยา รวมทั้งยอดของกลุ่มผู้มาเยือนการท่องเที่ยว ดอกเตอร์ซกกล่าวว่า เมืองหัวหินมีชื่อเสียงมานานคล้ายๆกับเมืองแกบของกัมพูชา มาหัวหินสามครั้งแล้วประทับใจมาก ทั้งชายหาดทะเลและวิถีชีวิตของผู้คน การมาในครั้งนี้ในนามของรัฐบาลกัมพูชา นายกรัฐมนตรีฮุนเซน ที่จะให้ประเทศไทยและเมืองหัวหินเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ทางการท่องเที่ยวที่เมืองแกบของกัมพูชานั้น มีวิถีชีวิตของผู้คนเก่าแก่แบบคนไทยอยู่เป็นหมู่บ้าน ตำบล มีปูทะเล ปูดำ พริกไทยเกลือ ที่มีคุณภาพ รับผู้ที่ไปเยือนและเป็นสินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศ มีแหล่งโบราณสถานมากถึง สองพัน กว่าแห่ง ที่รอรับผู้ที่จะเข้าไปเยือน เพราะฉะนั้นแล้วการมาในครั้งนี้ก็จะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ทางด้านการท่องเที่ยวตามนโยบายของสมเด็จฮุนเซน ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่จะเปิดประตูสู่การท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศที่แนบแน่น